อยู่กับภูมิใจไทยนะคะ สีฟ้าสีน้ำเงินสดใสเออตรงน้ำเงินสินะคะเพราะว่าน้ำเงินมาแรงแล้วก็แลนสไลด์จริงๆสำหรับพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้อดตลับขับตะนอน
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
กว่าจะรู้ผลจริงๆเนี่ยประมาณห้าทุ่มครึ่ง
อืมผลออกมาเนี่ยนะคุณผู้ชมเมื่อวานหลายคนก็บอกว่าเป็นไปตามการคาดหมายแต่บางคนก็บอกว่าเหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกัน
ค่ะ จริงๆใช่เพราะว่าจริงๆเขาคาดหมายกันว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ปรากฏเอาล่ะมาดูหน่อยสิว่าผลคะแนนการเลือกตั้งเมื่อวานที่ผ่านมาจนถึงข่ณะนี้คุณผู้ชมคะอันนี้อัปเดตตอน
นะฮะ นี
สิบห้านาฬิกานะคะเป็นผลคะแนนเลือกตั้งสสทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการนับคะแนนแล้วประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์เริ่มจากนี่เลยภูมิใจไทยสีน้ำเงินนะคะ
ครับ
ตัวเลขรวมทั้งหมดทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่ออยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
โอ้โ
โอ้โฮ ถล่ม
เกือบจะสอง
ห
ทลาย
ร้อยแล้วใช่ค่ะเพราะว่าจริง
เออนี่ฮะตอนแรกเขาก็บอกกันว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไหมเออ
ๆใช่อันนั้นก็ถือว่าสูงแล้วนะคะส่วนอันดับสองอันนี้น่าตกใจเหมือนกันนะคะพรรคประชาชนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดค่ะและพรรคเพื่อไทยหล่นมาเป็นอันดับสามนะคะอยู่ที่เจ็ดสิบสี่และอันนี้บอกเลยว่าเหนือความคาดหมายจริงๆพรรคกล้าธรรมของคุณธรรมนัสสีเขียวที่ว่าเนี่ยได้ห้าสิบแปดที่นั่ง
ครับ อ๋อ
และพรรคสีฟ้าพรรคประชาธิปัตย์หลายคนช่วยกันลุ้น
ตอนแรกนึกว่าจะสูสีกับพรรคกล้าธรรม แต่กลายเป็นว่า
อืม
โอ้โฮ กล้าธรรมนี่คือนำไปเยอะเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วได้ยี่สิบห้าที่นั่งครั้งนี้ได้ยี่สิบสองที่นั่งเอาล่ะแต่ไม่เป็นไรหลังจากนี้ก็คือต้องมาคำนวณคณิตศาสตร์กัน
ค่ะ
ครับ
ว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลกันอย่างไรแน่นอนใครที่มีเสียงมากกว่าก็มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนฉะนั้นก็ต้องมาดูนะคะว่าจะจับขั้วกันแบบไหน
อืม ครับ
สีน้ำเงินสีเขียวสีแดงไหมหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็เอาพรรคเล็กมาเติมค่ะ
อืมอันนี้ก็ต้องรอจับตามองกันต่อนะฮะแต่ว่าความชัดเจนของแต่ละพรรคก็เริ่มที่จะทยอยออกมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรรคประชาชนที่บอกมาโดยตลอดนะครับว่าถ้าไม่ชนะที่หนึ่งเขาก็จะไม่จัดตั้งรัฐบาลในตรงนี้ก็ต้องมารอดูนะฮะหน้าตาจะเป็นยังไงแต่สิ่งหนึ่งครับที่หลายคนก็วิเคราะห์กันต่อนั่นก็คือการชนะแบบถล่มทลายของพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ปฏิเสธไม่ได้ส่วนหนึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าเรื่องของการบริหารจัดการชายแดนของนายกอนุทินจะมีส่วนสำคัญวันนี้ครับนักข่าวได้มีการถามทางด้านของคุณอนุทินนะฮะถึงเรื่องของความรู้สึกในการที่จะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับที่ประเด็นหลายคนบอกว่าเกิดจากกระแสชาตินิยมการทำงานเรื่องชายแดนหรือไม่เรื่องนี้นะฮะนายกบอกว่าจริงๆเนี่ยการชนะการเลือกตั้งมาจากประชาชนครับที่ให้ความมั่นใจแนวในแนวทางการทำงานของพรรคภูมิใจไทยส่วนเรื่องของการที่จะบอกว่าเป็นเพราะกระแสชาตินิยมเป็นจุดหลักที่ทำให้ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นายกว่ายังไงคิดแบบนี้หรือไม่ลองฟังฮะ
ก็ชนะการเลือกตั้งได้ก็เพราะ พี่น้องประชาชน คนไทย ยังให้ความมั่นใจ ในแนวทางการทำงานของพรรคภูมิใจไทยครับ
จริงๆแล้วสูตรรัฐบาลหน้าตาเนี่ยน่าจะเห็นได้เร็วที่สุดช่วงไหนคะ
เดี๋ยวเราให้ ทุกอย่างมันมีขั้นตอน มีลำดับของมันนะครับตอนนี้ ยังไม่มีการประกาศ อย่างเป็นทางอย่างแม้กระทั่งอย่างไม่เป็นทางการก็ยังไม่มีการประกาศเรายังไม่รู้ใครได้เท่าไหร่ใครได้อย่างไรมี มีข้อจำกัดหรือมี ความไม่สมบูรณ์อะไรในกระบวนการหรือไม่เดี๋ยวรอยังมีเวลาอยู่ครับวันนี้ประเทศไทยก็ยังมีรัฐบาล ที่บริหารราชการแผ่นดิน อย่างเต็มรูปแบบอยู่นะก็ไม่มีจะไม่มีการ ขาดช่วงหรือจะไม่มีการ ชะลอหรือ ลังเลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
รัฐมนตรีอยู่นะคะทีนี้อย่างที่บอกว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าชาตินิยมหรือเปล่าเขาก็เลยมาพูดว่าเนี่ยชนะเพราะสามนิยมหนึ่งคือชาตินิยมอ่าสองคือประชานิยมก็คือโครงการต่างๆคนละครึ่ง
ครับ อ้อ ครับ อืม
และสามคือพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมที่ว่าก็คือเขาเอาบ้านใหญ่กวาดมาอยู่ภูมิใจไทยและพิมพ์นิยมอีกหนึ่งก็คือนี่แหละทีมเศรษฐกิจไง
อา ครับ
รองนายกรัฐมนตรีต่างๆนะคะซึ่งก็ทำให้พรรคภูมิใจไทยแลนสไลด์ขึ้นมาแต่ถามว่ามันมีคำถามว่าเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลจะเอาสีไหนมาเติม
อืม
ค่ะ
สีเขียวไหมสีแดงไหมทีนี้ก็พูดถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทยว่าเขาก็ไม่ได้ปิดประตูนะทางคุณอนุทินก็เลยบอกว่าเออจริงๆก็ยังคงดูผลการเลือกตั้งของกกตอย่างเป็นทางการอยู่
ครับ
แต่เอาละเห็นทางผู้สื่อข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเผาสะพานแล้วนี่
อืม
เผาสะพานของพรรคเพื่อไทยคุณอนุทินตอบแบบนักการเมืองขึ้นมาเลยว่าโอ้สะพานมันยังมีอีกหลายสะพานเปรียบได้กับสะพานมิตรภาพไทยลาวมีตั้งห้าสะพาน
อืม ก็มีหลายสะพานไงเอ่
ใช ฉะนั้นทอดไปสิยังมีโอกาสแสดงว่าก็ไม่ได้ตัดเพื่อไทยออกไปจากเรื่องของการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
อ ครับ
แต่แน่นอนว่าถ้าทางด้านของพรรคของคุณอนุทินเนี่ยพรรคภูมิใจไทยมีทางด้านของพรรคกล้าธรรมที่บอกว่าได้ที่นั่งไปเกินคาดเนี่ยอยู่ที่
อืม
ห้าสิบแปด ที่นั่งเขาบอกว่าถ้าหลอมรวมกันแล้วเนี่ยเกินครึ่งสภาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยต้องไปถามทางด้านของคุณอาทางด้านของคุณธรรมนัสสักหน่อยนะคะแน่นอนว่าหน้าตาเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสเลยคือไม่ต้องถามท่านก็น่าจะรู้ว่าท่านอารมณ์ดีนะคะนี่ท่าน
อืม
ค่ะ
เนี่ยเดินทางเข้ามาที่ทางด้านของกระทรวงเกษตรทางด้านของนักข่าวก็เลยถามว่าตอนนี้เนี่ยต้องถามถึงการทาบทามจัดตั้งรัฐบาลจากฟากฝั่งของพรรคภูมิใจไทยตอนนี้มีการติดต่อมาแล้วหรือยังลองฟังท่านธรรมนัสตอบค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ที่เราได้มาเราได้มาจากการไปลงพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งทางภาคเหนือตอนบน เราไปแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องที่ดินทำกินเขาเยอะ
ท่านมีการทาบทามอะไรกันยังไงบ้างในเรื่อง
ยังไม่ได้คุยกับใครเลย
การร่วมรัฐบาล ค่ะ
พอดีกลับไปดึกแล้วก็ปิดโทรศัพท์เพิ่งเปิดโทรศัพท์สักครู่
อืม เบื้องต้นเขาประเมินไว้ว่าอาจจะเป็นน้ำเงินแดงเขียวอย่างเงี้ยพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
นี่เราต้องให้เกียรติพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่ายังไม่ได้คุยกัน
อืมแต่ของเราพร้อมพร้อมร่วม
ก็ ก็เราเราเราก็ คือเนื่องจากรัฐบาลที่แล้วมันก็อยู่ด้วยกันมา
อืม
พูดง่ายๆตอนนี้เนี่ยพรรคกล้าธรรมก็รอทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเขาเทียบเชิญร่วมรัฐบาลเลยค่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะผิดคาดสักเท่าไหร่แต่ถ้ารวมกันแล้วระหว่างทางด้านของพรรคภูมิใจไทยมารวมกับพรรคกล้าธรรมจะได้ที่นั่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งซึ่งมันเกินครึ่งของสภาแหละแต่ว่ามันก็อาจจะยังปริ่มน้ำอยู่แต่อย่างที่พี่ปุ้ยว่าไปว่าพรรคสีแดงเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวก็ต้องมารอดูว่าเขาจะร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะเอาละค่ะแต่ทีนี้เรื่องของจำนวนสสก็ให้เขาไปว่ากันไปคุยกันเพราะหน้าที่ของเราคือส่งเขาไปแล้ว
ครับ
อืม
เลือกไปแล้วหน้าที่ของเราหมดแล้วห้าวินาทีอย่างที่คุณชูวิทย์บอกแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องตามต่อคือการทำหน้าที่ของกกต
อา โอ้โ
อืม
โอ้โห
ฮ
เป็นข้อครหา
เยอะมาก
เอาเรื่องไหน
เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก่อนดี
อืม
มันเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะคณะกรรมการกปน
เยอะมากเลย ครับ
คือหลายคนแบบออกเสียงปลาปลาให้ถูกนะเดี๋ยวจะกลายเป็นกกนคือบางคนพูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
<laughs> คือคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเป็นอาสาสมัครที่เข้ามานะคะคุณสมบัติก็คือละต้องมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วเขาต้องมีการจัดอบรมแต่ปรากฏว่ามันเกิดอะไรขึ้นอบรมยังไงถึงเป็นแบบนี้ปทุมธานีเมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ครับ นี่
นักศึกษาส่วนใหญ่อยู่ในเขตนะคะซึ่งอยู่เขตเจ็ดของปทุมธานี
ตีหนึ่งตีสองนะ เมื่อคืนเนี่ยเขายังเดือดกันอยู่
ใช่ค่ะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเฮ้ยนับคะแนนเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยไม่มีการขานไม่มีอะไรเหมือนหลบมุม
บางที บางทีแบบเหมือนจะกางกระดาษออกมาแล้วแต่ว่าหุบไปก่อน
ใช่
เออ
แล้วก็เอาลงไปหย่อนใส่เหมือนเดิม
แล้วบางมุมที่มันมีกล้องวงจรปิดอ่ะคุณเอาผ้าดำไปคลุมทำไม
โอ้โฮอันนี้หนักเลย
งง
นักศึกษาเขาก็เป็นหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกันเขาก็ไม่ยอมก็เลยมีการประท้วงกันเกิดขึ้นปรากฏว่ารองผอ.กกต.ต้องเดินทางชี้แจงค่ะแล้วก็พูดว่าเอาละถ้าสมมติว่าจะมีการร้องเรียน
ครับ
ร้องคัดค้านไว้
มันต้องยื่นเรื่องต่อทางกกต.จังหวัด
อ
มานับใหม่ตอนนี้ไม่ได้หรอก
ืม
นอกไหม
น้อง
ระเบียบเขาจะเป็นอย่างนั้นว่าการนับร้องคัดค้านไว้ที่กกน นอกไหมระเบียบเขาจะเป็นอย่างนั้นว่าการนับคะแนนหรือคัดค้านการนับคะแนนเนี่ยต้องคัดค้านที่หน่วย แล้วก็ เวลาคัดค้านเสร็จน้องก็ถ่าย ถ่ายที่เขาคัดค้านไว้ไปร้องที่กกตจังหวัด ก็คือว่ากระบวนการขั้นตอนต่อจากนี้เนี่ยก็คือกกตจังหวัดเนี่ย จะเป็นคนดำเนินการให้พวกเราว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย
กรุณา
โอ
ฟังเสียงของรองผอ.กกต.กับท่าทีของน้องๆที่เท้าสะเอวและกอดเนี่ยกอดอก
้ แล้วเป็นร้อยนะ
คือไม่พอใจอย่างแรงที่แบบว่าอ่ะก็นับเลยสิทำไมจะต้องไปรอโอ้โหเสียเวลา
เออ ครับ
น้องคนนึงเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอาไม่ใช่ตัวแทนนักศึกษา
อ่า
ลุกขึ้นจับไมค์ประท้วงทันทีค่ะ
ก็โตกันหมดแล้วนะครับ ก็โตกันหมดแล้วนะครับผมว่านะครับให้มันจบจบอ่ะท่านก็เอามาเลยมาคุยมาเคลียร์เนี่ยมันจะได้จบแค่นั้นเองทำไมจะเหลือมาไม่ได้อ่ะ จริงเปล่า นี่คือศึกษานะครับพี่ทำแบบนี้
แหมวัยรุ่นวัยรุ่นโห่ก็ต้องมีชี้นิดนึงนะใช่ไหมเออ
นี <laughs> ครับ
คือไม่พอใจอย่างแรงปรากฏว่าทำยังไงคุยกันจนประมาณหกชั่วโมงจนถึงตีสามเจ้าหน้าที่ผู้สังเกตการเบื้องต้นประจำหน่วยเลยบอกโอเคถ้างั้นเริ่มนับคะแนนใหม่ช่วงตีสามโอ้โหกว่าจะเสร็จเก้าโมงเช้าใช่ไหมน้องปอน
ใช่ฮะยาวๆ
ใช่ค่ะ
สว่างคาตาส่วนเรื่องของการปิด ที่เอาไอ้ผ้ามาปิดกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่เป็นผอ.สำนักงานกกต.
อืม ยังไงอะคะ
ครับ
ปทุมธานีก็ออกมาชี้แจงว่าคือกล้องเนี่ยมันเป็นกล้องที่เสียแล้วค่ะ
หือ
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยคือเราก็ไม่รู้ว่ามันเสียไม่เสียแต่เขาแจ้งว่าเสีย
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยกล้องมุมอ่ะมันส่องมาตรงคนที่กาพอดี
มันจะ แพลน เห็นชื่อ อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่คือเห็นเห็นว่าแบบเรากาอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อ่าฉะนั้นเนี่ยมันมันจะผิดกฎหมายการเลือกตั้งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโมฆะ
โอ้ เห็นไกลขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อ๋อไม่รู้เผื่อซูมได้เผื่อกล้องบางตัวบางตัวมันทำงานก็เลยเอาผ้าไปคลุมไว้อันนี้ชี้แจงน้องๆก็เข้าใจถ้าแบบนี้ก็เข้าใจหลังจากนั้นนับคะแนนจนเสร็จสิ้นเราไปคุยคือก็จะมีคนสังเกตการเป็นทั้งผู้สมัครสสอยู่ในพื้นที่เออเขาก็เข้าใจพอเคลียร์เสร็จปุ๊บแล้วก็ทางนักศึกษาเองก็เข้าใจด้วยเหมือนกันนะคะสรุปสุดท้ายสำหรับในส่วนของปทุมธานีพี่ปุ้ยสรุปให้เลยนะคะมีแปดเขต
อ๋อ เออ ครับ
ห้าเขตเป็นสีน้ำเงินค่ะภูมิใจไทยอีกหนึ่งเขตสีแดงได้และเขตเจ็ดที่ว่าคือเขตสีน้ำเงินได้ไปก็คือภูมิใจไทยเขตนี้ภูมิใจไทยคะแนนสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
นี่นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเห็นว่าจริงๆเนี่ยในโซเชียลเขาก็บอกว่าพอเอาคะแนนมาเกลี่ยดูเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับว่าคะแนนมันไม่ตรงกับตอนแรก
มันห่างกันตอนแรกเนี่ยเป็นร้อยก็บอกว่าเออไม่ถึงประมาณสักสามสิบอ่า
มันห่างกัน นะฮะ
ค่ะ
เออ
อ่านะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่นะฮะในทุกหน่วยเลือกตั้งก็ยังเป็นที่ตั้งคำถาม